สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสัญญาณเน็ต ไอโฟน จาก สามจี ให้เป็น สี่จี นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการใช้งานนะครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่การตั้งค่าของมือถือเรานะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาดูตรงคำว่า cellular นะครับ นี่นะครับ cellular นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูตรงคำว่า ตัวเลือกข้อมูล cellular นะครับ อันที่สองนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวเลือกข้อมูล cellular นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูตรงเสียงและข้อมูลนี่ครับ เห็นไหมครับ เสียงและข้อมูลตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้เรานะครับมาติ๊กเป็น สี่จี นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตรงสัญญาณเน็ตนะครับ ตรงมุมขวาบนนะครับ ก็จะเป็น สี่จี นะครับ เราก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้งานอื่นได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนสัญญาณเน็ต ไอโฟน นะครับ จาก สามจี ให้เป็น สี่จี นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ